โรงเรียนบ้านทมนางาม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ของนางปาลิดา เพชรนาวาส ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทมนางาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนบ้านทมนางาม ตั้งอยู่เลขที่ 400 หมู่ที่ 1 ตำบลทมนางาม อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวน 163 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2565 โรงเรียนบ้านค้อน้อย เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเรียนรวม นำนักเรียนจำนวน 17 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 4 คน มาร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษากับโรงเรียนบ้านทมนางาม ทำให้ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านทมนางาม ค้อน้อย มีนักเรียนจำนวน 180 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ซึ่งมีขอบข่ายภาระงานดังนี้ 1. กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ 2. การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 3. การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน 4. การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 5. การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายใน 6. การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการของสถานศึกษา 1. การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดังนี้ ด้านการพัฒนางานวิชาการ ซึ่งมีขอบข่ายภาระงานดังนี้ 1. จัดระบบการประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา 2. การวางแผนการประกันคุณภาพการศึกษา โดยวางแผนการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย 3. การดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษา 4. การตรวจสอบและทบทวนคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 5. การพัฒนาและการปรับปรุงคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 6. การเตรียมการเพื่อรับการประเมินจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล 1. เป็นภารกิจสำคัญที่มุ่งส่งเสริมให้สถานศึกษาสามารถปฏิบัติงานเพื่อตอบสนองภารกิจของสถานศึกษาให้เกิดความคล่องตัว อิสระภายใต้กฎหมาย ระเบียบ เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ ความสามารถ มีขวัญกำลังใจ มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ 2. การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 3. การเลื่อนขั้นเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านบริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ 1. การระดมทรัพยากรเพื่อการบริหารจัดการด้านการศึกษา 2. การจัดทำและเสนอของงบประมาณ 3. การจัดสรรงบประมาณภายในสถานศึกษา 4. การตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการใช้เงินและผลการดำเนินงาน ด้านการบริหารงานทั่วไป 1. ปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียนให้สะอาด สวยงาม 2. จัดทำจุดเช็คอินในโรงเรียน ปลูกต้นไม้ ดอกไม้ เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้ร่มรื่น สวยงาม น่าดูและน่าอยู่ 3. จัดวางระบบในโรงอาหาร มีการกำกับดูแล ระบบงานไทยสคูลันให้เป็นไปตามระเบียบ เพื่อความถูกต้องและตรวจสอบได้ 4. การระดมทรัพยากรเพื่อการบริหารจัดการด้านการศึกษา ได้ระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วน เพื่อส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษา 5. ทาสีห้องเรียนใหม่ทุกห้องเรียน รวมทั้งห้องปฏิบัติการต่างๆ คุณครูและนักเรียนร่วมกันจัดทำสื่อและตกแต่งห้องเรียนให้สวยงาม เป็นห้องเรียนคุณภาพ 6. ปรับปรุงระบบสารสนเทศในโรงเรียน จัดทำป้ายข้อมูลต่างๆ 7. จัดทำโครงการ กิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน 2. การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการ เกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุม ชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการรับนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกรรมการช่วยเหลือผู้เรียน ติดตามและประเมินผล รายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาต่อไป 3. การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการบริหารกิจการนักเรียน โดยคุณครูทุกท่านช่วยกันเปรียบเสมือนดังบิดามารดา ในการสอดส่องดูแล ให้คำแนะนำช่วยเหลือ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน การเฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยง การช่วยเหลือนักเรียนยากจน ยกตัวอย่างโครงการ กิจกรรม ที่โรงเรียนได้ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมการเยี่ยมบ้าน เพื่อคัดกรองนักเรียนรายบุคคล ได้ทราบข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนแต่ละคน เพื่อหาทางช่วยเหลือในด้านต่างๆ สอดคล้องกับการขอรับทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนพิเศษ จากกองทุนกสศ โครงการอาหารเช้า อิ่มท้องเพื่อน้องเรียนดี ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานอื่น ๆ บริจาคเป็นข้าวสาร และทุนสนับสนุน เพื่อให้นักเรียนที่ขาดแคลน และที่ไม่ได้ทานอาหารเช้ามาโรงเรียน ได้รับประทานอาหาร เมื่อท้องอิ่ม นักเรียนก็จะมีสมาธิในการเรียน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านทมนางาม ส่งผลงานเข้าประกวดเป็นปีที่ 2 ในระดับทอง เพื่อให้นักเรียนรู้จักการป้องกันตนเอง ให้ห่างไกลจากยาเสพติด ตลอดจนแสวงหาความร่วมมือในการรณรงค์ ป้องกัน แก้ปัญหาสารเสพติดในโรงเรียน บูรณาการการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระ ดำเนินการกลยุทธ์4ต้อง 2 ไม่ 5 มาตรการ และกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ซึ่งดำเนินการโดยคณะกรรมการสภานักเรียน มีครูที่ปรึกษาให้คำแนะนำ ดูแล ช่วยเหลือ กำกับ และติดตาม 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 1. การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร 2. การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีการบริหารจัดการตามนโยบายของสำนักงานเขต นำนโยบาย 9 จุดเน้น ก้าวสู่ความเป็นเลิศ 6 มิติคุณภาพ และ 5G PDCAAS มาขับเคลื่อนพัฒนาและสนับสนุน นำกลยุทธ์รูปแบบนางงามโมเดล ใช้ในการบริหารจัดการ เสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 1. การสร้างและพัฒนาเครือข่ายพัฒนาการเรียนรู้ 2. การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ซึ่งมีขอบข่ายภาระงานดังนี้ 1. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. เข้าร่วมอบรม รวมกลุ่มวิชาชีพ สร้างเครือข่ายสังคม เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สัมมนา ศึกษาดูงาน เรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญ อบรมปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาตนเองทั้งแบบออนไลน์ และเชิงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง 2. ตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายทุกงาน เพื่อให้งานนั้นสำเร็จและมีคุณภาพ ผลงานมีความถูกต้อง ครบถ้วนสมบูรณ์ และเป็นแบบอย่างได้ 3. จัดทำสรุปผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ทุกปีการศึกษา 4. ส่งเสริมให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคน 5. สนับสนุนให้ความช่วยเหลือผู้สอนในการจัดทำนวัตกรรมการศึกษาตามโอกาส อย่างสม่ำเสมอ 2. การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้นำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรม และนำผลไปปรับปรุงงานต่อไป ข้าพเจ้าพยายามปฏิบัติตนเพื่อส่งเสริมความเป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพต่างๆ ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู สถานศึกษา ประเด็นท้าทายที่ 1 เรื่อง การใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ผ่านโครงการ คลินิกการปรับพื้นฐานสู่การเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อช่วยแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนบ้านทมนางาม สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษา สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนในทุกระดับชั้น ให้มีพัฒนาการด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณของผู้เรียน ไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าที่ควร ข้าพเจ้า ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา จึงมีความต้องการในการขับเคลื่อน การใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ผ่านโครงการ คลินิกการปรับพื้นฐานสู่การเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อช่วยแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ให้ประสบผลสำเร็จ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. ประชุมชี้แจงมอบหมายงาน และแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบ 2. คัดกรองนักเรียน เพื่อแบ่งกลุ่มนักเรียนตามระดับความสามารถในการอ่าน การเขียน 3. ครู ระดมแนวคิดผ่านกิจกรรมเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC แต่ละระดับชั้น วิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้น และจัดทำแบบฝึก นวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหา ซึ่งใช้กลยุทธ์แบบนางงามโมเดล ภายใต้กระบวนการ PDCA ในการบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูนำชุมชนแห่งการเรียนรู้มาร่วมกันพัฒนาแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ 4. จัดกิจกรรมปรับพื้นฐานการเรียนรู้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 โดยเปิดห้องเรียนคลินิก ช่วงเวลากิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้ห้องเรียนคลินิกดังนี้ 1. คลินิกกอไก่ การอ่านและเขียนพยัญชนะ สระ ฝึกอ่านและเขียนคำที่ไม่มีตัวสะกด 2. คลินิกกอกา การผันวรรณยุกต์ การอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกด 3. คลินิกนกขุนทอง การอ่านและการเขียนคำรอหัน การอ่านและการเขียนคำควบกล้ำ การอ่านและการเขียนคำที่มีตัวการันต์
ให้นักเรียนกำมือ น้อง กินไข่ดาวเป็นมื้อเช้า สองที่แม่ทอผ้าไหมสีแดง ไก่ดูละบางใน
5. ส่งเสริมสนับสนุน วัสดุ สื่อ อุปกรณ์ ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนคลินิก และสร้างขวัญกำลังใจครูและนักเรียน 6. จัดกิจกรรมการแข่งขันภาษาไทยอย่างหลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียน เพื่อพัฒนาความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ 7. นิเทศ กำกับติดตาม และให้คำปรึกษา 8. สรุปรายงานผลการดำเนินงาน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 1. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีคะแนนการทดสอบระดับชาติ RT และผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนการทดสอบ NT โดยภาพรวมสูงขึ้น 5% จากปีการศึกษา 2565 2. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีพัฒนาทางการอ่านเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 80 และมีทักษะการเรียนรู้ในรายวิชาอื่น ๆ เพิ่มขึ้นอย่างมีคุณภาพ 3. ผู้เรียนร้อยละ 80 มีความสามารถในการอ่าน การเขียนได้เหมาะสมตามเกณฑ์ 4. ครูและบุคลากรทางการศึกษาร้อยละ 80 สามารถจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. โรงเรียนมีกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ที่เหมาะกับบริบทของโรงเรียนในการพัฒนาคุณภาพครู ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผลงานและรางวัล ความภาคภูมิใจ 1. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการทดสอบระดับชาติ RT รวม 2 ด้าน คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 89.29 มีค่าพัฒนาเพิ่มขึ้น 31.50 และผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนการทดสอบ NT รวม 2 ด้าน คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 60.21 มีค่าพัฒนาเพิ่มขึ้น 25.39 จากปีการศึกษา 2564 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลคะแนนเฉลี่ย RT ปีการศึกษา 2565 สูงกว่าระดับประเทศ 3. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลคะแนนเฉลี่ย NT ปีการศึกษา 2565 สูงกว่าระดับประเทศ 4. ผู้เรียนร้อยละ 80 มีความสามารถในการอ่าน การเขียนได้เหมาะสมตามเกณฑ์ 5. ครูและบุคลากรทางการศึกษาร้อยละ 80 สามารถจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 6. โรงเรียนมีกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ที่เหมาะกับบริบทของโรงเรียนในการพัฒนาคุณภาพครู และส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน
ประเด็นท้าทายที่ 2 เรื่อง การปรับปรุงพัฒนาภูมิทัศน์ ด้านอาคารสถานที่ ให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม น่าอยู่ น่าเรียนอย่างต่อเนื่อง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทมนางาม มีพื้นที่ 16 ไร่ 2 งาน มีจำนวนนักเรียนบ้านทมนางาม 163 คน และมีนักเรียนมาเรียนรวมจากบ้านค้อน้อยจำนวน 17 คน รวมมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 180 คน ในโรงเรียนมีสหกรณ์ร้านค้า จำหน่ายขนมและน้ำดื่มแก่นักเรียนทุกวัน จึงเกิดปัญหาขยะ ส่งผลให้การบริหารจัดการไม่ทั่วถึง ทำให้เกิดความสกปรกในเขตอาคารสถานที่ ซึ่งปัญหาดังกล่าวมาจากนิสัยการทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง ถึงแม้จะมีการจัดกิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ข้าพเจ้าได้ศึกษาสภาพปัญหาของโรงเรียน จึงเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความเข้าใจให้กับครูและบุคลากรทุกคนในโรงเรียน โดยการพัฒนาครู บุคลากร เพื่อนำไปสู่การส่งเสริม และสนับสนุนการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ โดยมีการประชุมร่วมกับคณะครูและบุคลากรทุกฝ่ายในโรงเรียน เพื่อกำหนดนโยบายในการแก้ปัญหาร่วมกัน นโยบายการส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริม สนับสนุน การดำเนินกิจกรรม ลด คัดแยก และนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ การรวบรวมขยะเพื่อส่งไปกำจัดอย่างถูกต้อง ปลูกจิตสำนึกการลด คัดแยก และนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล 1. ขั้นวางแผน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทุกฝ่าย ประชุมร่วมกันเพื่อวิเคราะห์ปัญหาเรื่องของขยะภายในโรงเรียน กำหนดยุทธศาสตร์ แนวทางในการพัฒนา และวางแผนการดำเนินงาน 2. ขั้นดำเนินการ ทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการทำงาน ดำเนินกิจกรรมตามความรับผิดชอบ โดยมีการดำเนินงานตามประเด็นในการพัฒนา ดังนี้ ขั้นรับรู้ การสร้างความตระหนัก ประชุมคณะครู มอบหมายความรับผิดชอบ ขั้นฝึกซ้อม ทดลองการจัดการขยะด้วยวิธีการที่หลากหลาย ขั้นจัดการ กำจัดปัญหา การดำเนินการในขั้นนี้ มีครูที่ปรึกษาธนาคารขยะรีไซเคิล ขั้นสร้างความยั่งยืน เพื่อสร้างความก้าวหน้าในการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิธีการดังนี้ Reduce การลดปริมาณขยะ Reuse การนำมาใช้ซ้ำ Repair การซ่อมแซมแก้ไขสิ่งของต่างๆ ที่ชำรุดให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง Recycle การแปรสภาพและหมุนเวียนนำกลับมาใช้ได้ใหม่ 3. ขั้นประเมินผล ประเมินผลการดำเนินกิจกรรมตามโครงการ 4. ขั้นนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนา รวบรวมข้อมูลเพื่อนำเสนอที่ประชุม นำผลการประเมินโครงการ และผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจของผู้ที่เกี่ยวข้อง มาวางแผนเพื่อปรับปรุงพัฒนาโครงการในปีต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 1. นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วม 2. ครูดูแลให้คำปรึกษา แนะนำผู้เรียน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นทักษะการคิดและการทำงานอย่างมีเหตุผล 3. โรงเรียนมีปริมาณขยะลดลง 4. โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด บรรยากาศเรียนรู้ เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และชุมชนเห็นความสำคัญของการดูแลรักษาสภาพแวดล้อมในชุมชน ผลงานและรางวัลความภาคภูมิใจ 1. โรงเรียนบ้านทมนางาม ได้รับรางวัลผลการประเมินระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปีการศึกษา 2565 2. โรงเรียนมีสภาพบรรยากาศรอบโรงเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนบ้านทมนางาม ได้บริหารจัดการโดยการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบาย 9 จุดเน้น ก้าวสู่ความเป็นเลิศ นโยบาย 6 มิติคุณภาพ และการขับเคลื่อนการดำเนินงาน 5G PDCAAS อย่างต่อเนื่อง และโรงเรียนบ้านทมนางาม ได้เป็นต้นแบบของกลุ่มบุ่งแก้วทมนางาม ที่มีการบริหารจัดการในจุดเน้นที่ 2 การจัดการศึกษาปฐมวัย ได้อย่างดีเยี่ยม จนเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเครือข่าย กำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษา ยึดเป้าหมายเป็นหลักสำคัญในการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการ PDCA ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน มีวิธีการปฏิบัติในรูปแบบนางงามโมเดล ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ 1. โรงเรียนบ้านทมนางาม ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ปีการศึกษา 2565 ระดับดีเยี่ยม 2. โรงเรียนบ้านทมนางาม ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 ระดับจังหวัด 3. นางปาลิดา เพชรนาวาส ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทมนางาม ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 ระดับจังหวัด 4. นายวรวุธ ภูดวง ครูโรงเรียนบ้านทมนางาม ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 ระดับจังหวัด 5. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลคะแนนเฉลี่ย การประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT ปีการศึกษา 2565 สูงกว่าระดับประเทศ 6. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลคะแนนเฉลี่ย การประเมินความสามารถด้านการอ่าน NT ปีการศึกษา 2565 สูงกว่าระดับประเทศ 7. นางสาวสุนิตาประดับน้ำ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การนำเสนอผลงานทางวิชาการ คลิปการสอน Active Learning ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย 2. มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และผู้เกี่ยวข้อง 3. มีความกล้า กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง 4. มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล 9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ 10. มีวินัยและการรักษาวินัย
โรงเรียนบ้านทมนางาม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่แวะมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนของเรา โรงเรียนบ้านทมนางาม ขอขอบพระคุณค่ะ